สวัสดีค่ะ มาตามติดข่าวกันต่อนะคะ ก่อนไปรับชมข่าวสาร ฝากกดไลค์กดแชร์ กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะคะ เพื่อที่ท่านจะไม่พลาดทุกคลิปค่ะ ใครเป็นผู้ต้องสงสัยที่สุด แต่การสอบสวนน้อยที่สุด ความคืบหน้าล่าสุดจากช่อง YouTube ทนายนิทัศน์ ท่านทนายได้กล่าวไว้อย่างน่าสนใจดังนี้ ผมอยากจะมาพูดถึงกกอกในประเด็นเรื่องระยะเวลา ซึ่งจริงๆแล้ว เรื่องระยะเวลาขณะที่น้องชมพู่หาย มันเป็นเรื่องที่สำคัญที่สุด เรื่องสำคัญมากกว่าซินโครตรอน เพราะซินโครตรอนมันเป็นเรื่องที่เกิดขึ้นทีหลัง แต่ถ้าในขณะเกิดเหตุ ลุงพลหรือป้าแตน เขาไม่ได้อยู่ในบริเวณที่น้องชมพู่หาย ยังไงซินโครตรอนจะมาทีหลัง ก็ยกประโยชน์แห่งความสงสัยให้กับลุงพลป้าแตน ก็ต้องยกฟ้อง หลักๆนะครับ หลักของกฎหมาย แต่ว่าการพิจารณาลึกๆ ทนายก็ไม่ได้เข้าไปในสำนวน ก็เลยยังไม่กล้าที่จะวิจารณ์อะไรได้มาก เพราะว่าเดี๋ยวจะกลายเป็นว่าไปวิจารณ์เกี่ยวกับสำนวน แล้วก็จะโดนทนายที่เขาดูแลอยู่ต่อว่าเอาได้นะครับ แต่อันนี้ทนายทำเพื่อประโยชน์ของลุงพลป้าแตน คิดว่าทนายที่รับทำคดีนี้อยู่ ก็คงจะไม่มาซีเรียสกับทนายนะครับ ข้อเท็จจริงที่เรารู้กันอยู่ ชมพู่หายก่อนไฟดับ ไฟดับมันก็ก่อนเก้าโมง ที่เรารู้ชมพู่หายก่อนไฟดับ แล้วลุงพลเนี่ยกลับมาที่หมู่บ้าน ก็หลังจากไฟดับแล้ว งงไหมครับ มันเท่ากับมีสามอันนะครับ หนึ่ง ชมพู่หายก่อนไฟดับ ลุงพลมาที่หลังไฟดับ ก็แสดงว่าลุงพลไม่ได้อยู่ในบริเวณหมู่บ้าน ขณะที่ชมพู่หาย ช่วงเช้าของวันที่ สิบเอ็ด เราต้องยอมรับจากข้อเท็จจริง ตามที่เป็นข่าวว่า ลุงพลไปกรีดยางที่สวนยางตอนเช้า และหลังจากนั้นก็ไปซ่อมเครื่องยนต์ให้กับใครคนใดคนหนึ่ง ต่อมาหลังจากซ่อมเสร็จ ก็พาป้าแตนขี่มอเตอร์ไซค์ไปที่สวนยางเพื่อที่จะไปวัด โดยคนที่ไปรอเป็นคนแรกเลย นั่นก็คือแม่ของชมพู่ที่เอาเครื่อง จี พี เอส ไปด้วย ส่วนพ่อนั้นอ้างว่าไปไถนา โดยมีการขับรถแทรกเตอร์ไป เมื่อลุงพลไปถึง ปรากฏว่า เนื่องจากแกไปทำสวนยาง แล้วก็ไปซ่อมเครื่อง เลยทำให้ไปช้า ตามข่าว แม่น้องชมพู่ก็ได้ต่อว่า ทำไมมาสาย เขาคงนัดกัน แปดโมงกว่า แต่อันนี้อาจจะไปประมาณ เก้าโมง ก็เลยกลายเป็นว่า ไปสาย ก็เลยโดนต่อว่า แต่คนที่สายไปกว่านั้นยังมีนะครับ คือตากับยาย ตายายก็นัดจะไปวัด จี พี เอส เหมือนกัน แต่ก่อนที่จะไป ตาชาญก็ได้ขับรถมาหา มาที่บ้านของน้องชมพู่ ชวนหลานไปด้วยกันไหม ไปที่สวน ไปวัด จี พี เอส หลานบอกไม่อยากไป อยากวิ่งเล่นอยู่แถวนี้ ตาชาญก็ไม่ได้ว่าอะไร เมื่อมาชวนหลาน หลานก็ไม่ไป ตาชาญก็กลับไปรับภรรยา แล้วก็ไปที่สวนยาง เพื่อวัด จี พี เอส เราจะเห็นนะครับว่า ตาชาญก่อนที่จะไป ก็ได้เจอกับน้องชมพู่ ก็แสดงว่าขณะที่ตาชาญได้ขับรถไป สวนยางนั้นเพื่อไปวัด จี พี เอส น้องชมพู่ยังอยู่แน่นอน แล้วก็ไปเจอลูกสาวสองคนกับลูกเขย ไปเจอในขณะที่หลานก็ยังอยู่อีกที่หนึ่ง ส่วนคนที่มาช้าที่สุดก็เห็นจะเป็นป้าถอนกับตาม็อก ดังนั้น กลุ่มคนพวกนี้จึงเป็นพยานที่อยู่ในลักษณะรู้เห็นข้อเท็จจริงเกี่ยวกับเรื่องนี้คล้ายๆกัน ดังนั้นครับ จากข้อเท็จจริงสันนิษฐานเบื้องต้น แล้วก็เป็นสันนิษฐานที่เป็นจริงที่สุด ก็คือว่า หลังจากที่ตาชาญได้มาหาน้องชมพู่ แล้วไปวัด จี พี เอส กับลูกๆ น่าจะมีกลุ่มบุคคล เอาตัวน้องชมพู่ไป แล้วยังมีข้อเท็จจริงที่เสริมเลยว่า ในขณะที่ผู้ใหญ่ทั้งหมดที่ข้องเกี่ยวกับชมพู่ไปที่สวน ไปวัด จี พี เอส ชมพู่ก็ยังอยู่กับพี่สาวก็คือสดิ้ง แล้วก็ยังเดินไปที่ร้านขายของร้านหนึ่ง ซึ่งใช้เวลาเดินก็หลายนาที แล้วหลังจากนั้นก็กลับมาที่แคร่หน้าบ้านของตนเอง เพื่อที่จะมาเล่นคอมพิวเตอร์ แต่เนื่องจากคอมพิวเตอร์มีอยู่ตัวเดียว ชมพู่ก็เลยขอไปเล่นบริเวณต้นมะม่วงที่อยู่ใกล้บ้าน ซึ่งในช่วงนั้นมันน่าจะเป็นเวลาประมาณแปดโมงไม่เกินครึ่ง ทำไมทนายถึงกล้ายืนยันว่าจะเป็นเวลาแปดโมงไม่เกินครึ่ง เพราะว่าหลังจากที่มีเพลงชาติเกิดขึ้นแล้ว สดิ้งกับน้องก็ได้มีไปซื้อน้ำแข็ง ต่อมาปรากฏว่าชมพู่ไปเล่นที่ใต้ต้นมะม่วงแล้วหายไป สดิ้งก็ได้เดินไปตามหา ก็ไปถามบ้านโน้น บ้านนี้ว่าเห็นน้องชมพู่ไหม ซึ่งมันก็มีคนคนหนึ่ง เขาได้มีไปชาร์จแบต เขาก็เลยเห็นเวลาที่มันขึ้นโชว์มา น่าจะเป็นแปดโมง แต่ไม่เกินสามสิบนาที เขาก็เลยรู้ จำได้ว่าช่วงน้องหาย มันอยู่ในช่วงแปดโมงยี่สิบถึงสามสิบนาที หลังจากที่เขารู้แล้วว่าหายจริง เขาก็ได้ไปช่วยตามหา หลังจากที่พอรู้เวลาตอนช่วงชาร์จแบต โดยมีช่างโด่งหรือช่างวานนี่แหละ หลังจากที่เจ็ดโมงกว่า เขามาทำงาน แล้วไฟมันดับ เขาก็เลยรู้ว่าน้องหาย เขาก็ได้ไปช่วยตามหา ในเวลานั้น ตระกูลของชมพู่ ไม่ว่าจะเป็น ตายาย พ่อแม่ ลุงป้า ยังไม่มีใครรู้นะครับ เขาพากันตามหา ก่อนที่กลุ่มพ่อแม่ตายาย ลุงป้า ที่วัด จี พี เอส จะรู้เสียอีก สุดท้ายแล้วก็หาไม่เจอ เด็กหายไปแบบรวดเร็ว หายไปยังไง ออกจากหมู่บ้าน อันนี้ทนายมีคำตอบชัดเจน ว่าใครเป็นผู้ต้องสงสัยที่สุด แต่การสอบสวนประเด็นนี้น้อยที่สุด แล้วทุกวันนี้ก็ยังเป็นที่คาใจของคนในหมู่บ้านว่า ประเด็นที่น่าจะพิสูจน์ได้ว่าใครเอาน้องไป แต่กลับมีการพูดถึงน้อยที่สุด แต่ทนายขอยืนยันเลยว่า แม่ ตา ยาย ป้าแตน ลุงพล ป้าถอน ลุงม็อก อยู่ด้วยกันที่สวน แล้วมารู้ทีหลังว่า ชมพู่หาย หลังที่ป้าแตนได้กลับมาแล้ว สดิ้งเป็นคนไปบอกว่าน้องหาย ป้าแตนถึงโทรไปบอกกับแม่เด็ก ถ้าป้าแตนไม่กลับบ้าน ลุงพลไม่กลับบ้าน เพื่อที่จะไปรับพระ ก็ยังจะไม่รู้นะครับ รู้เพราะกลับมาบ้าน แต่มันไม่สำคัญ เท่ากับว่า ใครเป็นตัวละครที่น่าจะเกี่ยวข้องที่สุด แต่การสืบสวนกลับน้อยที่สุด ไปฟังเสียงท่านทนาย บางช่วงบางตอนค่ะ
น้องหาย พ่อแม่ ตายาย ป้าแตน ลุงพล ยายถอน ตะม็อก พ่อไม่เกี่ยวนะครับโทษที อยู่ด้วยกันที่สวนแล้วมารู้ที่หลัง ว่าชมพู่หาย หลังจากที่ป้าแตนกลับมาแล้วและชมพู่ ไปบอกว่าน้องหาย ป้าแตนถึงโทรไปบอก กับแม่เด็ก ถ้าป้าแตนไม่กลับบ้าน ลุงพลไม่กลับบ้านเพื่อจะมา ไปรับพระไปส่ง ก็ยังจะไม่รู้ครับ ไม่รู้รู้เพราะว่ากลับมาบ้าน แต่มันไม่สำคัญเท่ากับว่า ใครเป็นตัวละคร ที่น่าจะข้องเกี่ยวที่สุดแต่ การสืบสวน กับน้อยที่สุด